น้องมาดาจะลอยไปเที่ยว น้องมาดาจะลอยไปเที่ยวไม่ให้ไม่ให้บ่ให้แล้วมันสิลอยไปเที่ยวเนาะกุญแจอยู่นี่บ่ให้ไป มันสิลอยไปเที่ยวมันสิลอยขับรถไปเที่ยวพ่อบ่ให้ไป
เอามา
บ่ให้ไปบ่ให้ไปไม่ใช่ลอยไปเที่ยวไหมเอาแน่เอาไปอีกแล้วอย่าไปเปิดดิอย่าไปเปิดอย่าไปเปิดอย่าเปิดอย่าเปิดปัวปัวปัวน้องมาดาเล่นกุญแจรถสิลอยไปเที่ยวอีกแล้วนั่นเปิดไฟอีกแล้วเปิดไฟตารถอีกแล้วปิดไว้แม่ปิดไว้
คาบาเดอ คาบาเดอ คาบาเดอ
มันสิแล่นไปเด้อนะสิขับไปไหน
คาบา มือ
ปิดไว้แม่ปิดไฟตาปิดไว้ปิดไว้ยึดกุญแจเลยยึดเลยอยู่พี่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  <laughs> เนี่ยเอาไปอีกแล้วเอามาเอามาเอามาเอาขึ้นมาเอาขึ้นมาเลยเอากุญแจขึ้นมามันสิลอยไปเที่ยวอีกแล้ว
กดติดตามให้ช่องมาตาแค่ไหนด้วยนะคะอย่าลืมกดกดไลค์ด้วยค่ะ
น้องมาดาจะลอยไปเที่ยวแล้วทุกคน
ใช่ค่ะ
ทำยังไงดี
ใช่ตลอดไปเที่ยวแล้วต่อไปแล้วนะบ๊ายบาย
บ๊ายบายก่อนเร็ว
บ๊ายบายตลอดไปเที่ยวแล้วนะ
จะลอยไปเที่ยวอีกแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ปัวปัวปัวมาดาว่าแปรงฟันมันเล่นน้ำซื่อๆแปรงฟันไหมโคโดโมะ
เดี๋ยวล้างมือกันนะ
แปรงฟันเร็วๆ
ล้างมือก่อน
สิพาไปซื้อขนมโคโดโมะใช่ไหมยาสีฟันโคโดโมะน้องมาดาทำอะไรหน่อไม้ใช่ไหมทำหน่อไม้ใช่ไหม
อย่ามาบ่ายโอ้ยขน
มันคันมันคันเอาไม่ร้องไม่ร้องเอาหน่อไม้หน่อไม้หน่อไม้นางเบิ้งซื่อๆนางเบิ้งแม่เฮ็ดซื่อๆก็พอบ่ต้องร้องบ่ต้องร้องเอาไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องนางเบิ้งแม่เฮ็ดหน่อไม้ซื่อๆก็พอเนี่ยหน่อไม้หน่อไม้อ้าวเอาน้องมาดาทำอะไร
เอาจุดนี้อีกหนึ่ง
เอาไปดับมันเฮ็ดหยัง
เอาจุดให้ดี Happy
เอา Happy Birth จังไดลอยกระทงแม่สิมา
birthday to you
Happy Birth จังได มันเป็นงานวันเกิดเด้
Happy birthday
เอา
to you
เอาลอยเลยลอยเลยน้องมาดาลอยกระทง
ตีด
เอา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 อย่าบีบแบตมันสิเมิดอย่าบีบพอแล้ว
เตียงดังกันนี่ปะ
พอแล้ว ปิดไว้ปิดกุญแจรถไว้ จะไปไหน
ไปเที่ยว
ไปเที่ยวไหน
เที่ยวเที่ยวคนตะวัน
ป้าคือสิไปเที่ยวไก่แท้ ให้พ่อไปน้ำเนี่ยเด้อได้บ่น้องมาดา
กับหมาตี
เอาน้องมาดา จะเล่นน้ำสงกรานต์ใช่ไหม
ได้
ให้ให้พ่อเล่นด้วยนะ
ได้ดิ
ดอกคูณ
เล่นด้วยดิ
ให้พ่อเล่นด้วยสิ
ได้สิ
เปิดน้ำใส่ไป
เล่นน้ำได้อะ
ใส่หลายๆเด้อ
อย่าไปปิดนะพอสิหมุดทั้งต่อกันนี่ปล่อยมันไหลออกปล่อยมันไหลไหล
ให้พ่อเล่นด้วยนะ ได้ไหม น้องมาดา น้ำอิหยังกันน่ะ
น้ำเปล่า
น้ำเปล่าเตะ
แม่
เย็นบ่
เย็นน้ำพุน
น้ำฝุ่นเตะ
น้ำ แม่
เบิ่งพ่อสิสีดน้ำให้
อ้าวบ้าจี
เล่นเล่นสงกรานต์เล่นสงกรานต์
อ้าว อ้าว บ้าจีน้ำ
เล่นสงกรานต์เล่นสงกรานต์สีดสีดน้ำใส่มาดาก่อน เอาสงกรานต์เนาะ อย่าสีดมา มันสิถึงเฮียน อย่าสีดมา
สีออกนอกนะ
เป่าได้บ่เป่าอีก เป่าอีก เป่าลูกโป่งให้พ่อ เป่าลูกยังไงปานก็เป่าลูกโป่งเป็ดวะ เป่าอีก เป่าอีก พ่ออยากได้ลูกโป่งเป่าให้แหน่เอาลูกยังไงเด้อ เป่าอีก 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 มันสิแตกเด้อ มัดเป็นบ่
อันนี้เป็นรูปไม่รู้เต่าอีกแล้ว
ไหนปาดบักหลายลูก
อันนี้จะเป็นมือเราเวียนตังอันนี้ดีเกียอันนี้ดีม่วงดีเกียดีม่วง
นี่เก่งแน่วะ ไหน ไหนสีเขียวน่ะ ไหนสีม่วงน่ะ เอา
อ่ะอะไร
ลูกโป่งมันบ่แม่นมันเน่าแล้วบ่ มันคือเหม็นแท้ ลูกโป่งมันเน่าแล้ว
บัตรนา
เอามันคือเหม็นแท้ลูกโป่งแหมเป่า โอ้ยขี้มูก <laughs> ขี้มูกไปเอาผ้ามาเช็ดแหน่ขี้เดียดขี้มูกมาดาไปเอาผ้ามาเช็ดก่อน โอ้คือเป่าลูกใหญ่แท้วะปาด